สาวไทยได้เรียนปริญญาตรีเพราะแฟนเกาหลี สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับตาอีกคลิปวิดีโอหนึ่งแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ตาก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ ของแฟนเกาหลีนะคะ อยากมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ตาก็ขอนั่งเมาส์สบายๆกับเพื่อนๆเป็นกันเอง เหมือนเรานั่งคุยกันละกันนะคะ เหมือนตาเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์เรื่องเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันสบายๆละกันเนาะ ตาอาจจะพูดผิดพูดวนไปวนมาบ้างนะคะ ตาก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตาจะเก็บไปปรับปรุงในคลิปวิดีโอหน้านะคะ เรื่องที่ตาจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า มันเป็นแบบความลับ มันเป็นแบบ top secret มากๆเลยนะคะ คือมันเป็นความลับที่ คนเป็นแฟนกันหรือคนเป็นสามีภรรยาเนี่ยก็จะไม่ค่อยพูดถึงนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก็คือตะเนี่ยได้เรียนปริญญาตรีนะคะ เพราะแฟนเกาหลีคนนี้ส่งเรียนนั่นเองนะคะ ก่อนที่ตาจะเข้าประเด็นนะคะ ว่าแฟนเกาหลีของตาเนี่ยมาส่งตาเรียนปริญญาตรีได้ยังไงนะคะ ตาก็จะขอเท้าความกลับไปก่อนนะคะ ว่าตาเนี่ยเอ่อสภาพเป็นอยู่สภาพชีวิตเป็นยังไงแล้วก็เรียนจบถึงไหนนะคะ ทำไมโอป้าถึงมาส่งเรียนปริญญาตรีได้นะคะ ก่อนที่จะเข้าประเด็นนะคะว่าโอป้าเนี่ยมาส่งให้ตาเรียนปริญญาตรีได้ยังไงนะคะ ตาก็ขอเล่านะคะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก่อนนะคะ ก่อนที่โอป้าเนี่ยจะได้มาส่งตาเรียนปริญญาตรีนั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวตาเองเนี่ยเรียนจบปวสนะคะ พอหลังจากที่เรียนจบปวสแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสเรียนต่อปริญญาตรีนะคะเพื่อนๆถามว่าซีเรียสไหมที่ไม่ได้เรียนต่อนะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะเพื่อนๆเข้าใจสถานะการเงินของที่บ้านดีพอค่ะว่า มันแบบ มันยากอะที่เราจะต้องแบบหาเงินไปจ่ายค่าเทอมอะแล้วก็มันยากต่อการใช้ชีวิตมากๆเลยนะคะ ตาก็เลยตัดสินใจไม่เรียนนะคะ แต่ถามว่า มันมีอารมณ์น้อยใจมากกว่านะคะ คือตอนนั้นเนี่ยตาก็มีกลุ่มเพื่อนๆนะคะ กลุ่มเพื่อนๆเนี่ยครอบครัวเขานะคะก็มีโอกาสนะคะ ได้ส่งเพื่อนๆของตาเนี่ยเรียนต่อปริญญาตรีกันแทบทุกคนเลยนะคะ แต่ตาก็ไม่ได้เอาเอ่อความแบบที่เราไม่ได้เรียนต่อแล้วก็เอามาน้อยใจครอบครัวตานะคะ ไม่นะคะ ครอบครัวตาเนี่ยก็เลี้ยงตามาดีนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้ตาไม่ได้ไปต่อถึงปริญญาตรีเนี่ย เพราะว่าที่บ้านตาเนี่ยมีหนี้สินค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งเรื่องค่าบ้าน ค่ารถ ค่าจิปาถะอะไรมากมายนะคะ คือค่าใช้จ่ายด้านในบ้านเนี่ย คือตาเนี่ยเวลาที่ตาไปทำงานเนี่ย ตาได้เงินมานะคะ ตาก็ต้องเอาไปช่วยที่บ้านนะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยตาเพิ่งทำงานซื้อบ้านใหม่ให้กับพ่อนะคะ แล้วเวลาที่ตาทำงานได้เงินมาเนี่ย ตาก็ต้องช่วยจ่ายค่าบ้านเป็นหลักนั่นเองนะคะ เลยทำให้ตาเนี่ยไม่มีเงินเหลือ แล้วก็ไม่มีเงินเก็บพอที่จะไปเรียนต่อปริญญาตรีนั่นเองนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ ตาก็ได้ย้ายมาอยู่กับโอปป้านะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าช่วงแรกๆที่ตาย้ายมาอยู่กับโอปป้าเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยโอปป้ายังทำงานเป็น พนักงานนะคะรับเงินเดือนนะคะจากที่เก่าของเขาเนี่ยแล้วเงินเดือนที่เก่าของเขาเนี่ยไม่ได้เยอะมากพอที่จะส่งให้ตาเรียนนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่ตาย้ายมาอยู่กับโอป้าใหม่ๆเนี่ยตาก็ยังใช้เงินเก็บตัวตาเองบ้างนะคะคือโอป้าก็ยังไม่ได้มาดูแลหรือ support ในเรื่องต่างๆของตาเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะแล้วช่วงนั้นเนี่ยตาก็ย้ายมาอยู่กับโอป้าใหม่ๆนะคะตาก็ยังไม่รู้นะคะว่าตาจะไปสมัครงานทำอะไรที่ไหนนะคะอีกใจหนึ่งก็อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะอีกใจหนึ่งก็อยากจะเรียนต่อนะคะซึ่งตาก็ยังสับสนกับตัวเองนะคะว่าจะเอายังไงดีนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าช่วงปีนั้นที่ผ่านมาช่วงแรกๆที่ย้ายเข้ามาอยู่กับโอป้าเนี่ยตาเป็นคนที่สับสนในตัวเองมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนนะคะไม่รู้จะเดินไปทางไหนต่อนะคะเพราะว่ามาอยู่กับโอป้าเนี่ยตาก็ต้องทำงานนะคะเพื่อที่จะมีเงินมีค่าใช้จ่ายในการใช้จ่ายดูแลตัวเองนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะเงินเก็บของตาเนี่ยมันก็เริ่มล่อยหลอนะคะเพื่อนๆแล้วตาก็ยังไม่ได้สมัครงานใหม่เลยนะคะตาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมตอนนั้นเนี่ยตาถึงไม่ไปหางานทำนะคะเพราะว่าอีกใจนึงเนี่ยตารู้สึกว่าตามีโอกาสมีโอกาสได้หยุดงานนะคะเพื่อที่จะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะแต่ก็เหมือนยังสับสนนะคะยังจับประเด็นว่าตัวเองจะไปทางไหนทำอะไรไม่ถูกนะคะซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่เสียเวลามากๆเลยนะคะแต่ตาก็รู้สึกว่ามันก็ได้เรียนรู้ตัวเองนะคะว่าสุดท้ายแล้วตัวเองนั้นชอบทำอะไรนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยตาไม่สามารถที่จะไปรบกวนการเงินของโอปป้าได้มากมายนะคะเพราะว่าตัวโอปป้าเองเนี่ยก็มีภาระค่อนข้างเยอะนะคะแค่ค่าแบบดูแลตัวเองก็เยอะมากมายแล้วค่ะตัวตาเองก็เหมือนไปเพิ่มภาระให้กับโอปป้านั่นเองนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการปรับตัวเหมือนเป็นช่วงปรับตัวของตะเลยนะช่วงใหม่ๆเลยนะคะพอผ่านช่วงแรกไปสักระยะหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็มีความโชคดีเข้ามานะคะในชีวิตคู่นะคะก็คือโอป้านะคะได้มีโอกาสไปสอบงานนะคะแล้วก็ได้งานใหม่นะคะซึ่งงานนี้นะคะทำให้โอป้าเนี่ยได้ผลตอบแทนในการเงินเนี่ยเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะพอหลังจากงานของโอป้าเนี่ยเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอป้าก็มาดูอีกทีนึงนะคะว่ามีการเงินมีเงินตรงไหนที่พอที่จะ support ตาเพิ่มได้มากขึ้นบ้างนะคะแล้วทีนี้นะคะก็ผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะเพื่อนๆตาก็ยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับการเงินหรือว่าการงานของโอป้ามากมายนะคะเพราะว่าเราก็ให้ความเป็นส่วนตัวของเขาค่อนข้างสูงค่ะคือโอป้าเนี่ยเขาไม่ชอบให้เราไปรู้เรื่องของการเงินของเขามากมายนะคะเหมือนคนเกาหลีอ่ะเขามีความส่วนตัวค่อนข้างสูงอยู่แล้วใช่ไหมคะเหมือนอย่างคลิปที่แล้วที่ตาบอกเพื่อนๆไปเนาะถึงเขาจะมีแฟนที่รักมากแค่ไหนนะคะแล้วก็สนิทใจมากแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าเรื่องการเงินเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาสุดๆเลยนะคะตาก็รู้บ้างนะคะว่าเงินเดือนของโอป้าเนี่ยประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ก็ไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้นะคะเพื่อนๆว่าเอ่อโอป้าเงินตรงนี้ไปใช้อะไรโอป้าตรงนี้เงินเดือนออกเท่าไหร่โอป้าเงินตรงนั้นมาเท่าไหร่คือตัวตาเองตาก็ไม่สามารถไปก้าวก่ายกับการเงินของเขาได้ขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆคือมันเป็นความส่วนตัวของคุณผู้ชายของเขาแท้ๆเลยค่ะ ด้วยความที่ว่าตาก็เริ่มเข้าใจนะคะว่าคนเกาหลีเนี่ยเขามีลักษณะยังไงนะคะ ตาก็เลยไม่ได้ไปจู้จี้อะไรกับเรื่องการเงินของโอปป้ามากนะคะ พอเรื่องงานของโอปป้าเนี่ยเรียบร้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือไม่มีอะไรให้กังวลแล้วนะคะ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอปป้าเนี่ยก็กลับมาถามตาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าที่รักเธอจะทำงาน เธอจะไปสมัครงาน หรือว่าเธออยากทำธุรกิจส่วนตัว คือต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้าที่โอป้าจะกลับมาถามอีกรอบเนี่ย ตาได้มีการแบบไปทำแบบทั้งขายของออนไลน์ รับจ้างแต่งหน้า คือตาก็ทำหลายอย่างอะคือรับจ้างทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะคะ คือทำหลายจ็อบอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ พอตาก็มองก้าวกระโดดของการได้เงินนะคะ คือตารู้สึกว่า ในกรุงเทพอะที่ตาไปดูนะ แล้วก็หางานทางออนไลน์อะนะคะ ก็คือเขาอะจะรับวุฒิปอตรีหมดเลยนะคะ น้อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆที่จะรับวุฒิปวสนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าตาก็ทำงานมาหลายรูปแบบนะคะ เพื่อนๆทั้งรับจ็อบแบบเล็กๆน้อยๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตาก็เลยบอกโอป้าว่าเออขอไปทำงานร้านอาหารได้ไหม ขอไปทำงานร้านอาหารได้ไหม เพราะว่าอยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วย เพราะว่าตาเนี่ยเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ ก็เข้าสู่จุดที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรต่อนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไปทางไหนมันก็ยังไม่ใช่นะคะ รู้สึกว่ามันยังไม่พุ่งเป้าไปสักทีนะคะเพื่อนๆ ตาก็เลยตัดสินใจนะคะ บอกโอป้าไปว่าตาอยากเรียน เออ แต่ตาไม่มีตังค์ <laughs> ตาพูดกับตาพูดกับโอป้าไปตรงๆเลยนะคะ ว่าตาอยากเรียนปอตรีต่อ แต่ว่าตาไม่มีตังค์ เพราะว่า ถึงตาไปทำงานตอนเนี้ยตาก็ต้องส่งเงินไปให้ที่บ้าน ไปช่วยเหลือที่บ้าน ตาไม่สามารถที่จะเอาเงินตรงเนี้ยไปเรียนต่อปริญญาตรีได้ ซึ่งตาก็บอกกับโอป้าไปตรงๆนะคะ คือตาหนึ่งอีใจลึกๆอ่ะก็อยากรู้ว่าโอป้าจะพูดว่ายังไง แต่อีกใจนึงอ่ะก็รู้ว่าโอป้าถ้าเขามีเขาช่วยแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่มีเนี่ยเขาก็จะบอกตาตรงๆนะคะ ซึ่งตาก็ต้องรับความผิดหวังตรงนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็มันเป็นความโชคดีของตานะคะ เนื่องด้วยที่โอป้านะคะ เปลี่ยนงานแล้วเงินเดือนฐานเงินเดือนของโอป้าเนี่ยสูงขึ้นนะคะ โอป้าก็เลยอ่ะโอเค ถ้าอยากเรียนปริญญาตรีไปเรียนเลย โอป้าบอกอย่างนี้เลยนะคะ ตอนแรกอ่ะต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะ โอป้าก็ไม่ค่อยมีตังค์นะคะ โอป้าบอกตาว่าที่รักลองไปสมัครรามไหม เพราะว่าหน่วยกิตมันถูกนะคะ แต่ เพื่อนๆคะ อันเนี้ยตาไม่ได้อยากเอามาเป็นข้ออ้างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ตารู้ตัวเองนะคะ ว่าตาเป็นคนยังไงนะคะ เพื่อนๆต้องรู้ตัวเองด้วยนะคะ ว่าเพื่อนๆเป็นคนยังไงนะคะ ตาก็บอกโอป้าไปว่าที่รักฉันอะไม่อยากเรียนที่ราม เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองอะจะอดทนไปเรียน แล้วก็จบที่รามได้ไหม ตาให้เวลาจำกัด ของตัวเองนะคะในการเรียนปริญญาตรีต่อนะคะว่าตาจะต้องจบภายในสองปีนั่นเองนะคะคือตาเนี่ยเป็นคนเรียนไม่เก่งนะคะเพื่อนๆแต่ตาก็อยากมีความก้าวหน้าในชีวิตนะคะตาก็เลยบอกโอป้าว่าที่รักฉันไม่ขอเรียนรามได้ไหมเพราะว่าไม่มั่นใจว่าตัวเองอ่ะจะจบภายในสองปีไหมเพราะว่ามันต้องมีความแบบกระตือรือร้นแล้วก็มีความที่จะต้องดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะถึงจะเรียนจบปริญญาตรีนะคะตาก็เลย search ในเน็ตนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยมีมหาลัยไหนแถวที่พักบ้างนะคะที่เปิดภาคพิเศษนะคะภาคเสาร์อาทิตย์นะคะคือตาไม่ใช่ตาเลยความแบบความเป็นเด็กที่มันไว้ใสไปแล้วอะที่จะต้องไปเรียนภาคปกติอะนะคะที่เรียนจันทร์จันทร์ถึงศุกร์อะคือตาไม่สามารถไปเรียนแบบนั้นได้แล้วนะคะตาก็เลยบอกโอป้าว่าเดี๋ยวจะหาเรียนภาคพิเศษนะแต่ภาคพิเศษอะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการเรียนเนี่ยสูงกว่าอยู่แล้วนะคะแล้ววันนั้นเนี่ยโอป้าก็พาตะนะคะไปหาที่เรียนนะคะเพื่อนๆประมาณ สามสี่ ที่ได้นะคะก็ยังไม่ถูกใจนะคะบางที่ก็รู้สึกว่าอืมมันเขาเขาก็ confirm นะคะว่าจบภายในสองปีนะคะแต่ตาก็รู้สึกว่ามหาลัยนี้เนี่ย มันรู้สึกว่าการเรียนการสอนเนี่ยมันมันก็ยังไม่อยู่ในเกรดที่ตาคาดหวังไว้นะคะเพื่อนๆตาก็หาไปหามานะคะสรุปว่าก็เลยไปเจอที่มอหนึ่งนะคะก็คือตาสามารถพูดได้เลยนะก็คือมอเกษมบัณฑิตนะคะซึ่งเปิดภาคพิเศษมาแล้วหลายคลาสนะคะตาก็เลยให้โอป้านะคะพาไปลองสอบถามดูนะคะที่มหาลัยนะคะว่าเอ่อค่าใช้จ่ายหรืออะไรอย่างนี้เป็นยังไงบ้างนะคะสรุปแล้วนะคะเรียนปริญญาตรีนะคะสูตรภาคพิเศษนะคะของมหาลัยเกษมบัณฑิตที่ตาเรียนอยู่เนี่ยแล้วก็กำลังจะจบแล้วเนี่ยหลักสูตรนะคะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าบาทค่ะเพื่อนๆคือหลักสูตรอะมันอยู่เขาบล็อกมาประมาณ หกหมื่น นะคะแต่ว่าเวลาที่เรียนจบแล้วเนี่ยมันก็จะมีค่าจบนะคะที่เราจะต้องจ่ายเพิ่มนะประมาณเกือบ ห้าพัน เลยนะคะตาก็ตีไปประมาณเบ็ดเสร็จนะคะก็ประมาณเอ่อ หกหมื่นห้าพัน หกหมื่น เกือบ เจ็ดหมื่น เนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆซึ่งหลังจากที่โอป้ารู้ว่าราคามันเท่านี้นะคะโอป้าก็ตกใจมากเลยนะคะเพื่อนๆโอป้าเนี่ยนึกว่าตาจะไปเรียนแบบประมาณหน่วยกิตประมาณแบบถูกๆนะคะก็คือที่รามคำแหงนั่นเองนะคะแต่ตาก็กังวลกับตัวเองเหลือเกินนะคะเพื่อนๆว่าตาเนี่ยจะไปเสียเวลาเรียนแล้วเรียนอีกแล้วก็เรียนยังไม่จบนั่นเองนะคะโอป้าเนี่ยเขาก็เลยถามถึงเหตุผลตานะคะว่าทำไมตาถึงไม่เรียนรามนะคะตาก็อธิบายเหตุผลที่ตาบอกเพื่อนๆไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะก็อธิบายไปตามตรงเลยค่ะเพื่อนๆว่าตารู้สึกยังไงแล้วก็ถ้าเกิดเรียนแบบนี้เนี่ยตามั่นใจนะคะว่าตาจะเอาตัวเองให้จนจบเกิดว่าตาเนี่ยไปเรียนหลักสูตรแบบสองปีจบนะคะแล้วก็เข้าเรียนทุกวันอาทิตย์นะคะแน่นอนนะคะว่าตาจะต้องจบแน่ๆเลยนะคะมันมีการเข้าสอบนะคะเพื่อนๆแล้วก็ เอ่อมีการเข้าเรียนบรรยายนะคะ ทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ เขาบล็อกมาให้เลยนะคะ ว่าเราจะต้องไปเรียนทุกวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ ตาเข้าใจนะว่าตาค่อนข้างที่จะทำให้โอปป้าเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากในเรื่องเงินเลยนะคะเพื่อนๆ แต่นี่ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ ที่ตาพยายามที่จะพูดกับโอปป้าทุกอย่างนะคะ ว่าตารู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็ตาคิดอยากที่จะทำอะไรเนี่ยก็คือให้บอกเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะสนับสนุนตาได้นะคะ เขาก็จะช่วยเหลือนะคะ แต่โอปป้าเนี่ยก็ไม่ได้ให้ตาเรียนฟรีๆนะคะเพื่อนๆ โอปป้าก็ได้บอกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเรียนจบแล้ว อยากทำอะไรต่อไปทำงานที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย ก็ผ่อนชำระคืนด้วยนะคะ <laughs> ซึ่งตรงนี้ตาก็ไม่เกี่ยงนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าตาเรียนจบปริญญาตรีแล้วนะคะ แล้วก็ตาสามารถหางานทำนะคะ งานที่ตาถนัดแล้วก็งานที่ตาอยากทำได้นะคะ แล้วตามีรายได้เข้ามามากพอแล้วเนี่ย ตาก็จะแบ่งให้โอปป้าบ้างนะคะ คือตาเป็นคนที่แบบว่า ถ้า เป็นคนที่เจอแฟนที่มีน้ำใจขนาดนี้นะคะ ตาก็จะมีน้ำใจกลับนะคะเพื่อนๆ ตาก็จะรู้สึกแบบ รู้สึกแบบไม่เห็นแก่ตัว เพราะว่าโอป้าเนี่ยไม่เคยเป็นคนที่เห็นแก่ตัวกับตาเลยนะคะ ตาก็จะเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวกับโอป้านะคะ แน่นอนค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าตามีรายได้เข้ามาเนี่ย ตาจะต้องจ่ายคืน แล้วก็แบ่งอาจจะเป็นแบบไม่ได้จ่ายทีเดียวจบนะ อาจจะเป็นการแบ่งจ่ายนะคะ ให้โอป้าบ้างนะคะ แต่ตาคิดว่าลึกๆแล้วนะคะ โอป้าก็อยากสนับสนุนให้ตาแบบ ประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าค่ะเพื่อนๆไม่ได้อยากมาทวงค่าเรียนคืนหรอกค่ะ เพราะว่ามันก็มีหลายๆอย่างนะคะ เพื่อนๆที่โอป้าเนี่ยก็ดูแล support ตาอยู่ในปัจจุบันนะคะ แล้วตาก็ไม่อายที่จะกล้าพูดกับเพื่อนๆในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะ เพื่อนๆว่ากว่าที่ตาจะมาอยู่กับโอป้าแบบ โอป้าช่วยเหลือดูแลในส่วนอื่นๆของชีวิตตาแบบนี้ได้นะคะ ตาก็ผ่านมาหลาย step มากเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆโอป้าจะมีตังค์แล้วโอป้ามาดูแลตาเลยไม่ใช่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้าที่ตามาอยู่กับโอป้าใหม่ๆ ตาก็ใช้เงินเก็บของตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะ ใครหลายๆคนเนี่ยที่เห็นตาภายนอกนะคะ ก็อาจจะมองว่าตาเนี่ยมีแฟนเกาหลีนะคะ ชีวิตก็สะดวกสบายขึ้นนะคะ อันนี้ตาก็ยอมรับนะคะ เพื่อนๆว่าแฟนเกาหลีเนี่ยทำให้ตาชีวิตสะดวกสบายขึ้นก็จริงนะคะ แต่กว่าที่ตาจะผ่าน step มาอยู่ตรงนี้กับโอป้าได้เนี่ย ตาก็เหมือนเป็นคู่ชีวิตเขานะคะ เพื่อนๆ เวลาที่โอป้าเนี่ยทุกข์ท้อหรือว่าเสียใจในเรื่องของที่ทำงานเนี่ย แน่นอนนะคะว่าคนปรับทุกข์หรือว่าคนที่คอยให้กำลังใจโอป้าเนี่ยก็คือตานั่นเองนะคะ ตาก็เหมือน แรงหรือกำลังใจให้กับโอปป้าอีกแรงหนึ่งนะคะ ซึ่งกว่าตาจะมาอยู่ตรงนี้กับโอปป้าได้เนี่ย โอ้โห เพื่อนๆคะ ผ่านหลาย step มากๆเลยนะคะ ขนาดทุกวันนี้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ยังมีบางช่วงก็ยังบ่นเลยนะคะ ว่าที่รักเดือนนี้เราต้องประหยัดแล้วนะ เดือนนี้เราต้องประหยัดเรื่องกินกันบ้างแล้วนะ เรากินกันเยอะเกินไปนะ เนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆก็เป็นเรื่องจริงนะคะ ของแฟนเกาหลีนะคะ ที่คบกันมา ห้า ปีเข้าปีที่ หก นะคะ กว่าจะผ่านอะไร มานะคะ ให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกัน แล้วก็เรียบแล้วก็ชีวิตเหมือนดูดีขึ้นขนาดนี้เนี่ยก็ผ่านหลาย step มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตาก็เอาเรื่องราวนะคะคบกับแฟนเกาหลีนะคะ แบบ top secret มากๆเลยนะคะ เรื่องค่าใช้จ่ายของเรานะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ แล้วชีวิตของเพื่อนๆกับแฟนเกาหลีเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ล่างนะคะ พูดคุยกับตาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะคะ ตาจะเอาเรื่องอะไรนะคะ มาแชร์เพื่อนๆได้ฟังอีกเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามตานะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของตานะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ การกดไลค์นะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ตามาทำคลิปวิดีโอถัดไปนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตาก็ต้องขอพูดว่า 안녕하세요 여러분 สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีแบบเกาหลี แล้วก็สวัสดีแบบไทยให้เพื่อนๆได้ชื่นใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกับตาใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ bye bye ขอกินน้ำหน่อยนะ วันนี้เล่ายาวมากเลยอะ